สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เหมือนเช่นเคยครับ story โลกของลูกหนังแบบนี้นะครับ เล่าสู่ฟังแบบเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนนะครับ เป็นพี่เล่าให้น้อง น้องเล่าให้พี่ เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ มาเป็นประจำทุกสัปดาห์ จะพยายามมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกคนที่ติดตามกัน ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับแน่นอนครับประเด็นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าการเทคโอเวอร์ของนิวคาสเซิลแล้วครับ จู่ๆก็ตุ้มตกถังข้าวสารกลายเป็นสโมสรที่มีเจ้าของรวยที่สุดในโลก แล้วก็เริ่มวาดมโนภาพกันแล้วฮะ โอ้โห จะมีใครเข้ามาตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ช้อปปิ้งกันเป็นยังไงบ้าง ต่างๆนานา เดี๋ยวลองมาไล่เรียงกันหน่อยครับ หลายๆคนอาจจะได้เห็นจากจากคลิปของช่องอื่นๆแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมาแบบเป็นไทม์ไลน์ให้มันเห็นชัดเจนและการเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาได้ยังไงนะฮะทำไมไมค์แอชลีย์โดนเหยียดหยามโดนประณามเหลือเกินนะครับ แล้วกลุ่มทุนเนี้ยคือใครนะฮะ แล้วกว่าจะได้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วพอได้เสร็จปุ๊บงบประมาณมีเท่าไหร่ จะเอาไปซื้อใครหรือจะทำอะไร จะบริหารจัดการกันยังไง เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะฮะทีละข้อไปเรื่อยพร้อมๆกันนะครับผม ถ้าเรากำลังสงสัยว่าแล้วมันมากขนาดไหนครับพี่ ไอ้สามแสนล้านปอนด์แมนซิตี้รวยไหมฮะ สินทรัพย์ของกลุ่มทุนอาบูดาบีเนี่ยมี สองหมื่น ล้านปอนด์ครับถ้าจะเริ่มจากเคสนี้นะฮะ มันก็คงต้องเริ่มจากไมค์แอชลีย์เนี่ยแหละครับ ประธานหนุ่มใหญ่ร่างท้วมที่มีความผูกพันกับสโมสรเป็นแฟนบอลของนิวคาสเซิลตอนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ทุกคนแบบแห่แหนกันมากว้านี่แหละครับ ได้คนหนุ่มเข้ามาบริหารจัดการและประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ เขาคือคนที่ทำให้ Sport Direct กันนะครับแจ้งเกิดขึ้นมาได้ Sport Direct คือร้านขายเสื้อผ้ากีฬา อุปกรณ์กีฬา เทียบก็ประมาณซูเปอร์สปอร์ตอาริอะไรประมาณนี้ครับถ้าเทียบกับบ้านเรานะประมาณนั้น ซึ่งด้วยความที่เป็นแฟนบอลของนิวคาสเซิลอยู่แล้วครับ เขาเข้ามาเนี่ยแฟนบอลรักมาก มันมีภาพที่เขาแบบค่อนข้างเป็นประธานที่ไม่ได้ถือยศถือตัวเท่าไหร่ มีเข้าไปเชียร์กับแฟนบอลบนอัฒจันทร์ถือแก้วเบียร์สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ภาพฉากแรกช่วงฮันนีมูนเป็นแบบนั้นครับ แล้วก็พยายามจะทำให้นิวคาสเซิลนั้นกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็กลับมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปครับ ทุกอย่างมันก็ค่อยๆลดระดับลง การลงทุนที่แฟนๆนิวคาสเซิลอยากเห็นเพื่อแสดงถึงความทะเยอทะยานพาทีมไปสู่จุดสูงสุด มันก็ค่อยๆลดน้อยลง แล้วในช่วงหลังนี่ยิ่งหนักเลยครับ งบประมาณก็แทบแบบน้อยนิดมาก ต่อให้มันจะมีแบบหลายๆคนที่ซื้อเข้ามาอย่าง โจลินตันหรือมิเกลอาร์เมรอนที่ลงทุนไปเกินในระดับยี่สิบกว่าล้านปอนด์นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้นิวคาสเซิลนั้นมีความแตกต่างขึ้นมา แล้วฟางเส้นสุดท้ายมันก็คือการเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ยแหละครับราฟาเอลเบเนเตสไม่ไหวแล้วครับโอ้ ทำงานก็ไม่ค่อยได้งบประมาณมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นพยายามแล้วพยายามอีกสุดท้ายเบเนเตสออกไปแต่คนที่ ไมค์แอชลีย์เลือกเข้ามาคือสตีฟบรูซครับ ซึ่งมันเป็นการบ่งบอกเลยครับว่าโอ้โหการเลือกใช้กุนซืออย่างสตีฟบรูซเนี่ยคุณไม่ต้องไปคาดหวังถึงเรื่องของการเป็นแชมป์หรือ พื้นที่ยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรพวกนี้เลยครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วครับว่าสตีฟบรูซเนี่ยคือ ผู้จัดการทีมในเกรดในระดับเกรด B ค่อนๆลงล่างด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วก็ผลงานในเด่นก็มักจะเป็นการพาทีมดิ้นรนหนีตกชั้นซะมากกว่า ไม่ได้มีวี่แววที่ทำให้ทีมนั้นก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ แฟนก็เลยรู้สึกโอ้โห หมดใจแล้วไมค์แอชลีย์ ทำไมไม่ ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ฝั่งของไมค์แอชลีย์ก็รู้ครับว่า ไอการบริหารจัดการของนิวคาสเซิลเนี่ยมันถึงจุดทางตันแล้วเขาก็ไม่สามารถจะจะขยับขยายไปมากไปกว่านี้ ถามกันตรงๆครับไมค์แอชลีย์อยากขายไหมอยากขายจนตัวสั่นครับ ขอให้มีใครก็ได้ เข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ยนะฮะในระดับที่เขาตั้งไว้ก็คือประมาณสามร้อยล้านปอนด์ จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วครับสองพันยี่สิบ มีกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย เข้ามาติดต่อแล้วมันเกือบจะได้ครับ กลุ่มทุนนี้นะครับมีชื่อว่า Public Investment Fund of Saudi Arabia ครับ ก็แปลกันง่ายๆก็คือเป็น กองทุนสำรองเพื่อความมั่งคั่งแห่งชาติ บทบาทหน้าที่ก็คือไอ้เงินสำรองของของชาติเนี่ยนะฮะเอาไว้ไปลงทุนในธุรกิจต่างๆ ในต่างแดนในต่างประเทศที่เฮ้ยมันเห็นว่ามันจะสร้างกำไรได้มันจะทำให้ เม็ดเงินนั้นออกดอกออกผลมากขึ้นไปเป็นประมาณนั้นครับ ซึ่งพอมาติดต่อที่นิวคาสเซิลโอ้โหทุกอย่างแบบฮือฮามากครับมันมีโอกาสที่เป็นไปได้สูงมากเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรื่องไปถึงที่พรีเมียร์ลีกรวมถึง เอฟ เอ ครับ โดนสกัดกั้นปึ้งไม่ได้ไม่ได้ เหตุผลก็คือ Public Investment Fund of Saudi Arabia เนี่ยนะครับหรือเรียกกันย่อๆว่า พี ไอ เอฟ เนี่ยนะครับ มีหุ้นส่วนสำคัญหรือคนใหญ่คนโตที่อยู่ในองค์กรนี้นะครับคือ โมฮัมหมัด บินซาลมานครับ เป็นมงกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียครับ แล้วท่านราชกุมารบินซาลมานเนี่ยก็ มีภาพลักษณ์รวมถึงข่าวรวมถึงถูกกล่าวหาในเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายเช่นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการ ลอบสังหารนักข่าวชาวตุรกีที่เข้าไปทำข่าวการเมืองในซาอุดิอาระเบียแล้วเหมือนกับว่าอยู่คนละฝั่งกับตัวท่านอะไรประมาณนั้นครับ หรือเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำสงครามในเยเมนนะฮะหรืออีกอันนึงก็คือ อันนี้ตรงๆเลยครับคือ เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ beIN Sport ซึ่งเป็นของกลุ่มทุนกาตาร์แล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกในตะวันออกกลาง ซึ่งซาอุดิอาระเบียไม่ได้ใช้ของ beIN ครับ เขามี องค์กรของเขาแหละนะครับชื่อว่าอะไรรู้ไหมฮะ Be Out Sport ครับ คือตั้งชื่อมาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่า พูดกันแบบภาษาบ้านๆคือกวนตีนเลยครับ ไม่เอาอะทำไมอะไม่เอาลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องทางกฎหมาย ดึงสัญญาณมาถ่ายเองและใช้ชื่อว่า Be Out ไปเลย พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ครับ คุณสมบัติไม่ผ่านนะฮะประมาณนั้น ก็เลยยกเลิกไปแต่มันไม่จบเพียงแค่นั้นครับ เพราะยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือว่าเป็น แหมจะเรียกว่า key man ก็คงไม่ใช่ key woman นะ <laughs> คนนี้คือเจ้าแม่แห่งการดีลครับ เธอชื่อว่าอแมนดา สเตฟลี อายุ สี่สิบแปด ปีครับสเตฟลีเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเป็นนางแบบมาก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการธุรกิจด้วยการทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ในช่วงนั้นน่ะ เธอได้สร้าง connection ค่อยๆสร้างไปครับรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่มากมายบางทีเข้าไปอยู่ในสนามม้า ที่อังกฤษถูกกฎหมายนะครับสนามม้าเพื่อเข้าไปเจอกับนักธุรกิจ หรือ คนใหญ่คนโตนะครับเพื่อจะสร้างเส้นสาย connection ของตัวเอง จนกระทั่งเลยเถิดไปถึง ไปได้รู้จักกับกลุ่มทุนทางตะวันออกกลางหลายๆเจ้าครับ แล้วก็อแมนดา สเตฟลีเนี่ยนะครับเป็นคน เจรจาหรือเป็นนายหน้านะครับ เพื่อเอากลุ่มทุนจากตะวันออกกลางเนี่ยมาลงทุนในยุโรป ถ้าเอาในวงการฟุตบอลเนี่ย ผลงานที่มันมันชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือปี สองพันแปด ครับ ในการเทคโอเวอร์แมนซิตี้นั่นแหละครับ ก็เป็นสเตฟลีเนี่ยแหละครับที่เป็นคนเจรจาพาเอากลุ่มทุนจากอาบูดาบีนำโดยท่านชีคมันซูเนี่ยนะฮะเข้ามาเทคโอเวอร์แมนซิตี้ในปี สองพันแปด ครั้งนั้นเนี่ยเธอได้รับค่าคอมมิชชั่นครับ ไป สิบ ล้านปอนด์ แล้วจนกระทั่งมาถึงครั้งนี้นะครับที่เธอก็เป็นตัวแทนให้กับ พี ไอ เอฟ นะครับหรือว่า Public Investment Fund of Saudi Arabia เนี่ยเพื่อมาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิล แต่พอครั้งแรกโดนปัดตกไปครับว่าคุณสมบัติไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมสเตฟลีบอกเลยครับว่าเฮ้ย คุณไม่มีมาตรฐานในการตัดสิน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยครับ ต้องบอกว่าไงเพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยค่ะดีกว่านะเพราะเป็นผู้หญิง สเตฟบอกว่าเตรียมตัวได้เลยค่ะ จะรวบรวมหลักฐานเพื่อไปฟ้องพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ ให้ได้ ในฐานะที่ขัดขวางการเข้ามาลงทุน ของ พี ไอ เอฟ แบบนี้ไม่ได้ โดยใช้คำว่าคุณสมบัติไม่เหมาะสมแบบนี้คุณไม่ได้มีกรอบในการ การตัดสินอย่างชัดเจน มันเป็นคำพูดแบบว่าหลวมๆไม่มีอะไรเลย ระวังตัวไว้พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยน หลายสื่อมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับเพราะว่าพอสเตฟลี่ประกาศว่าจะ เล่นงานทางพรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ นะครับ ดูเหมือนว่าทางฝั่งนั้นทั้งพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ รู้สึกลนลานอ่ะเฮ้ยมันยังไงดีวะ เพราะว่าอะไร เพราะมีการคาดการณ์เหมือนกันครับบอกว่า ในองค์กรของพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ มันก็ไม่ได้ขาวสะอาดนักหรอก มันก็ยังมีฝุ่นใต้พรมอยู่บ้าง และถ้าสเตฟลี่เปิดโปงขึ้นมาเนี่ย บรรลัยครับ บรรลัยกันทั้งองค์กรแน่ๆอันนี้เป็นการประเมินนะฮะประเมินจากสถานการณ์ของทางสื่อของต่างประเทศ คราวนี้ก็เลยได้โอกาสว่าถ้าอย่างนั้น ไปเตรียมหลักฐานมาใหม่ แล้วก็เนี่ยมีข้อ หนึ่งข้อสองที่คุณต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างแล้วเอามา นำเสนอใหม่ต่อพรีเมียร์แล้วก็ เอฟ เอ ซึ่งสุดท้ายมันก็กลับมา ถึงณปัจจุบันเนี่ยแหละครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วว่าโอเค มงกุฎราชกุมารอย่างท่านโมฮัมเหม็ด บินซาลมานจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการครั้งนี้ นะครับ ต่อให้จะเป็นหุ้นส่วนสำคัญของ พี ไอ เอฟ ก็ตามแต่ ข้อสองเรื่องของ B in B out เคลียร์ครับจะไม่มี B out อีกแล้วจะทำตามกฎหมายทุกอย่าง แค่นั้นแหละครับ พรีเมียร์ลีกก็เปิดไฟเขียว ให้ พี ไอ เอฟ เข้ามาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลอย่างสมบูรณ์แบบ เรียบร้อย มันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรครับโอ้โห มันเหมือนแบบแหมโลกทุนนิยมจริงๆนะ มาพอมันมีเม็ดเงินเข้ามาเกี่ยวข้องการเจรจาทุกอย่างมันเลยดูง่ายขึ้น และแบบนี้โอ้โหโลกฟุตบอลที่มันสวยงามในอุดมคติมันหายไปหมดแล้ว มันขับเคลื่อนด้วยเงินตราหมดแล้ว บางสื่อบางเจ้ายกคำว่า sport washing เลยครับ sport washing คืออะไร sport washing มันคือการสร้างภาพลักษณ์ในแง่บวกโดยใช้กีฬาครับ ก็คือหมายความว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยพยายามจะ สร้างภาพลักษณ์ใหม่ของตัวเองโดยการเข้ามาลงทุนในกิจการต่างๆแล้วก็ใช้กีฬาเนี่ยเป็นหนึ่งในการทำให้ตัวเองนั้นดูดูดีขึ้นมานะครับเพราะว่ามันมีข้อกล่าวหาเยอะแยะมากมายอยู่ข้างหลัง บางคน happy บางคนไม่ happy แต่ถ้าถามแฟนนิวคาสเซิลนะครับ ผมว่าเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ happy ครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าการทนอยู่ณปัจจุบันกับไมค์แอชลีย์ มันมืดมนมากครับมันไม่มีอะไรเห็นแสงสว่างเลยครับ ไม่มีเห็นโอกาสในการเติบโตขึ้นไปเลย ต่อให้ไม่ใช่เป็น พี ไอ เอฟ จากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์ขอให้เป็นเจ้าอื่นที่เข้ามาเทคโอเวอร์ใครก็ได้ครับขอให้หลุดพ้นจากไมค์แอชลีย์แค่นั้นพอ แต่บังเอิญว่ากลุ่มทุนที่เข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ย รวยที่สุดในโลกครับ มีการเปิดเผยว่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับมูลค่าทั้งหมดของ พี ไอ เอฟ เนี่ยนะครับหรือว่า Public Investment Fund of Saudi Arabia เนี่ย รวมทั้งสิ้นนะครับ สามแสนล้านปอนด์ครับ สามแสนล้านปอนด์ครับ ถ้าเรากำลังสงสัยว่าแล้วมันมากขนาดไหนครับพี่ไอ้สามแสนล้านปอนด์เนี่ย เทียบกับสโมสรฟุตบอลก็ได้ครับ แมนซิตี้รวยไหมฮะรวยครับ กลุ่มทุนอาบูดาบีโดยท่านชีคมันซู ทั้งหมดครับ สินทรัพย์ของกลุ่มทุนอาบูดาบีเนี่ย มีแค่ ใช้คำว่าแค่ไม่ได้สิ มี สองหมื่น ล้านปอนด์ครับ นี่คือความแตกต่างครับ ถ้าเรามองว่าซิตี้รวยแล้วใช่ไหมฮะโอ้โหมหาศาล เจ้าของใหม่ของนิวคาสเซิลคือ สามแสนล้านปอนด์ครับ ขณะที่ ของแมนซิตี้เนี่ย สองหมื่น ล้านปอนด์ แล้วถ้าคุณบอกว่าโอ้ปารีสแซงต์แชร์แมงล่ะกลุ่มทุนจากกาตาร์นะฮะ เท่าไหร่ กลุ่มทุนจากกาตาร์ สินทรัพย์ทั้งหมดนะในการเปิดเผยเนี่ย เจ็ดพัน ล้านปอนด์ครับ ลดลงมาอีกครับ เท่ากับว่านิวคาสเซิลกลายเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีเจ้าของ รวยที่สุดในโลกครับ โอ้ มหาศาลมากครับ อยากรู้เท่าไหร่ก็เอาสี่สิบหกเข้าไปคูณ ใครว่างลองคูณให้ผมหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวจริงๆสามแสนล้านคูณสี่สิบหกหรือเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับลองไปคิดดูเองแล้วกัน ประเด็นถัดมามันก็เลยถูกพูดถึงนั่นแหละครับว่าแล้วจะทำยังไงต่อไป จากการคาดการณ์ของ บี บี ซี นะครับบอกว่างบประมาณก้อนแรกที่ พี ไอ เอฟ จะมอบให้กับ นิวคาสเซิล เนี่ย ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านปอนด์ โดยแต่งตั้งตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้วประธานสโมสรคือรายาอารายานครับ เป็นมือขวา ลูกน้อง คนที่ทำงานมาด้วยกันลูกน้องคนสนิทของมูฮัมหมัดบินซาลมานราชกุมารนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ อแมนดาสเตฟลีย์ยังได้ตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการด้วยครับ และที่สำคัญคือได้หุ้นสโมสร สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับโอ้โห มูลค่ามหาศาลครับ ถ้าเราวัดจากเมื่อปี สองพันแปด ที่เธอได้จากแมนซิตี้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะฮะในการเป็นนายหน้าเนี่ยสิบล้านปอนด์ใช่ไหมฮะ ครั้งนี้ ถ้าเรามองว่าอาการเทคโอเวอร์ครั้งนี้มันสามร้อยล้านปอนด์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการเป็นส่วนแบ่งหุ้นส่วนของเธอเนี่ย ก็คือสามสิบล้านปอนด์ แต่เชื่อว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันไม่หยุดแค่สามสิบล้านปอนด์แน่ๆครับมันจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งสเตบลี่รวยไม่รู้เรื่องครับ แล้วเธอก็ได้รับการมอบหมายว่า เป็นคนที่จะสามารถคัดเลือกเคาะได้ครับว่าจะ ซื้อขายผู้เล่นหรือผู้จัดการทีมอย่างไร โดยงบประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านปอนด์ก้อนแรกที่เตรียมจะอนุมัติมาเนี่ยแหละครับ คราวนี้เริ่มว้าวแฟนนิวคาสเซิลเอาแล้วครับเฮ้ยมันจะยังไงกันต่อไปอยากได้ใครเอ็มบัปเป้ไหมหรือ เออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ไหมหรือใครก็ตามแต่ ถ้าให้วิเคราะห์กันต่อนะครับว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านปอนด์เนี่ยมันควรจะเล่นแร่แปรธาตุกันอย่างไร อันดับแรกถ้าใครกังวลในเรื่องของ กฎควบคุมทางการเงินหรือว่า financial fair play ไม่ต้องกังวลครับนี่คือข้อยกเว้นครับเพราะว่าเป็นทีมบอร์ดบริหารชุดใหม่เข้ามา คือหมายว่า คุณเพิ่งเริ่มทำงานอ่ะในปีแรกจะไม่มีการอยู่ในข่ายที่ต้อง รายงานเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายครับ ตามสะดวกครับ และนอกจากนี้ในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยนะฮะ financial fair play มันก็ ยังยังไม่ได้แบบแข็งแรงมากนะเจอสถานการณ์โควิดเข้าไปบางทีต้องเอา บัญชีในรอบสองปีรายงานใช่ไหมฮะเพราะว่าแต่ละทีมนั้นเจอพิษเศรษฐกิจเล่นงานมากๆ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ ที่ free time เลยครับ ให้กับนิวคาสเซิล แต่ประเด็นคือการลงทุนมันจะเป็นแบบไหนนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าอันดับแรกเนี่ย ที่มันสามารถทำได้เลยนะครับ ก็คือตำแหน่งผู้จัดการทีมครับ เพราะว่าก่อนที่ไปถึงตลาดซื้อขายเนี่ยมันต้องรอเดือนมกราคม ผู้จัดการทีมแน่นอนครับ ถ้าคุณจะไป มองไปถึง แชมป์พรีเมียร์ลีกหรืออะไรต่างๆสตีฟ บรูซ ไม่ตอบโจทย์ครับ ไม่มีทางตอบโจทย์แน่นอน ต้องหาคนใหม่ ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มมีมี line up เข้ามาแล้วนะครับคนที่ว่างงานต่างๆนั่นแหละครับ อันโตนิโอคอนเต้ซีซีดานเอ็ดดี้ฮาวแฟรงค์แลมพาร์ด แม้กระทั่งสตีเวนเจอราร์ดครับที่ทำงานอยู่กับเรนเจอร์ก็มีข่าว ซึ่งในแง่ตรงนี้นะฮะ ทาง บี บี ซี เขาวิเคราะห์ไว้ว่าอยู่ที่การเลือกเลยครับ ผู้จัดการทีมสำคัญมากครับ เพราะมันจะเป็นตัวดึงดูดให้กับนักเตะคนอื่นๆและมันเป็นสิ่งเดียวที่คุณสามารถเปลี่ยนได้ณวันนี้เวลานี้เลย เพราะการซื้อนักเตะเนี่ยต้องรอเดือนมกราคม แต่เปลี่ยนโค้ชเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการทีมทำได้เลยครับ และถ้าคุณเลือกตัวที่ถูกต้องตุ้ม ช่วงตลาดเปิดเดือนมกราคม ทำงานได้ง่ายครับ เพราะในเมื่อคุณมี ตัวที่ดึงดูดนักเตะตรงนี้แล้ว หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าโอกาสจะเป็นอันโตนิโอคอนเต้สูงมากครับ อันนี้จากจากสื่อนะฮะ คอนเต้ยังว่างงานอยู่ ค่อนข้างชัวร์ครับการันตีในเรื่องของการเป็นแชมป์ได้แน่ๆ เพียงแต่ว่า ถ้าดูจากประวัติแล้วนะฮะคอนเต้ก็มักจะ มีอัตลักษณ์ของตัวเองค่อนข้างสูงครับไม่ได้ไม่ได้โอนอ่อนผ่อนตามกับบรรดาบริหารเท่าไหร่ มักจะมีปัญหากับทีมฝ่ายบริหารทั้งอยู่ที่เชลซีทั้งอยู่ที่อินเตอร์คือแข็งฮะแข็ง ไม่ยอมอ่อน อันนี้เป็นเป็นหนึ่งจุดที่อาจต้องคุยกัน แต่ถ้า จะเริ่มแบบว่าด้วยการสร้างทีมใหม่ บางทีอาจจะมองดูโค้ช อย่างเอ็ดดี้ฮาวก็น่าสนใจครับ ที่ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกุนซือดาวรุ่งของคนอังกฤษ การพาบอร์นมัธขึ้นมาแต่ตอนนี้ออกจากบอร์นมัธเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็น่าสนใจ แต่ถ้าคุณได้คอนเต้มาเนี่ยครับโอ้โห เดือนมกราคมนี้ช้อปปิ้งก็สนุกแน่ๆครับ โอเคครับมันคงแบบไม่ได้เป็นตาม line up ที่เราเห็นกันในรูปนะครับที่มีพวก ฮาแลนด์ฟันได อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยอันนั้นมันคือทีมรวมดาราโลกครับ มันคงไม่ได้แบบตุ้มทีเดียวเป็นแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับ ต่อให้คุณจะทำแบบเฮ้ยเหมือนคุณเล่นเกมก็ตามแต่อยากได้ใครซื้ออยากได้ใครซื้ออยากได้ใครซื้อแต่เรื่องความจริงมันมีปัจจัยหลายอย่างครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคาดไว้นะครับคืออันดับแรกนิวคาสเซิลคือ หาผู้จัดการทีมที่มีแรงดูดก่อนครับตุ้ม ถ้าเป็นคอนเต้จะเจ๋งมากครับ นะฮะ และที่เหลือเนี่ยค่อยๆล้างไปให้คอนเต้เลือกดูก่อน ในช่วงเดือนสองเดือนเนี้ย คัดก่อน ใครมันพอจะไหวอยู่บ้าง ซึ่งดูจาก line up แล้วก็เออมันก็อาจจะต้องทำงานหนักกันหน่อยและเดือนมกราครับ ค่อยๆหยิบจับมามันอาจจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสจากทีมใหญ่และคอนเต้รู้สึกว่ามันสามารถพัฒนาได้ เอามาก่อนเอามาก่อนครับเอาแบบเป็นเกรดนะเกรด B บวกเกรด A ลบอะไรพวกนี้เอามาก่อน แล้วค่อยๆสร้างค่อยๆล้างกันไปครับค่อยๆล้างไพ่ค่อยๆถ่ายเลือดไป ถ้าผมคิดเอาเองนะฮะ มันคงไม่ถึงขั้นแบบปุบปับทันทีครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับในยุคของเชลซีที่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์ปี สองพันสาม นะครับ แต่อันนั้นอ่ะมัน impact มากครับ อับราโมวิชเป็นคนที่ทำให้ โลกลูกหนังเปลี่ยนไปเลยนะเพราะก่อนหน้านี้มันคือการบริหารจัดการแบบ ตามปกติอะนะครับตามปกติหามาขายไปทำให้ทีมได้กำไรมากสุดแต่พออับราโมวิชเข้ามาตุ้มผมเป็นคนรวยครับ สโมสรจะได้อะไรผมจัดให้ แล้วเขาก็ใช้เวลาตรงนั้นนะครับสองพันสามเข้ามาปึ้ง ไรเอรี่ก็ลงทุนไปสูงครับไล่มาหลายคนอยู่แต่ก็ จบที่รองแชมป์ ปลดเลยครับ แล้วเอาโชเซ่มูรินโญ่มาตุ้ม แล้วก็ปีนั้นเลยครับที่ได้ สองพันสี่ สองพันห้า ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลย อันนั้นคือจะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ก็ได้ครับมันเป็นครั้งแรกที่โลกลูกหนังเนี่ยได้เห็นได้เจอกับกับสถานการณ์แบบนี้ที่มีเศรษฐีเข้ามา ลงทุนซื้อสโมสร ส่วนในปี สองพันแปด เราเห็นแล้วครับว่าแมนซิตี้พอเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา กว่าจะได้แชมป์ก็คือปี สองพันสิบสอง ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ซึ่งตอนนั้นก็ ลองผิดลองถูกกับผู้จัดการทีมอยู่นะฮะมาร์คชิลก็โดนออกไปหรืออะไรก็ตามแต่เคยมีข่าวว่าอยากได้ริคาโดกาก้า พร้อมจ่ายร้อยล้านปอนด์เลยนะครับในช่วงนั้นแต่กาก้าไม่มาครับ เพราะว่ามันแรงดึงดูดมันไม่มี ถ้าจะมีใครสักคนที่แบบเปลี่ยนสวิตช์ได้ก็คือโรบินโญ่นั่นแหละครับ สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ มันเลยทำให้แมนซิตี้เหมือนปักหมุดบนโลกลูกหนังได้แล้วนะครับว่าเฮ้ยแมนเชสเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ยูไนเต็ดนะมันมีซิตี้ด้วยแล้วก็ค่อยๆสร้างทีมมันขึ้นมา แต่ถ้ามองนิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิลอาจจะได้เปรียบ ทั้งซิตี้ทั้งเชลซีอันนี้มุมมองผมนะ เพราะสำหรับผมเนี่ย นิวคาสเซิลเป็นทีมใหญ่ครับ มีศักยภาพสูงมากครับกับการที่จะประสบความสำเร็จ นะฮะเมืองใหญ่ แฟนบ้าคลั่ง passion สูงสนามดีครับ ความจุเกิน ห้าหมื่น คน ทุกอย่างพร้อมสรรพหมด แล้วมีงบประมาณไม่อั้น จากเจ้าของสโมสรอีก โอ้โห คือมันก็ไม่ได้มีแบบว่าเป็นแนวทางที่มันชัดเจนแหละครับว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้คุณจะได้หรือคุณจะไม่ได้ อย่างเชลซีมาถึงทุ่มเลย ได้ ซิตี้มาถึงทุ่มเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้ครับเพราะซื้อนักเตะยังลำบากเลยต้องค่อยๆสร้างมาสร้างมาจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จในยุคของโรเบโตแมนชินี ปี สองพันสิบสอง ตุ้มได้ แต่นิวคาสเซิลเนี่ย ทีมใหญ่ครับมีชื่อเสียง นะฮะ ถ้าภาษาธุรกิจก็ potential ดีนะประมาณนั้น ประเด็นคือถ้าได้โค้ชหรือถ้าได้ผู้จัดการทีมที่ดีครับคือผมคิดเลยนะว่าถ้า เป็นอันโตนิโอคอนเต้นะ โอ้โหมกรานี่ ช็อปกันสนุกแน่ครับ แต่ถ้ามันเป็นเกรดรองกว่านั้นถ้าเป็นแบบเอ็ดดี้ฮาว แฟรงค์แลมพาร์ด หรือสตีเวนเจอราร์ดเองก็ตามแต่ครับ มันก็ อาจจะค่อยๆสร้างไปก่อน จะ สองสาม ปี แต่ถ้าเป็นเกรดแบบคอนเต้แบบซีดานอย่างเงี้ยตุ้มซื้อได้เลยครับซื้อได้เลย มันอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหในตัวระดับเอ็มบัปเป้เนย์มาร์เมสซี่อะไรพวกนั้นหรอกครับ แต่ถ้าเป็น อ่ะคูตินโญ่อย่างเงี้ยมีลุ้นใช่ไหมฮะ ดอนนี่ฟานเดเบกเงี้ยอ่ะของแมนยูไนเต็ดเงี้ย อันโตนี่มาร์ซิยาลที่ตกเป็นข่าว คือตัวประมาณนี้ครับ เกรด A ลบที่อยู่ในทีมใหญ่ๆแล้วดึงมาสร้างก่อน แล้วคอนเต้ก็จะค่อยๆ พาทีมไปได้และพร้อมกับแท็กติกมาสมองของเขา ซีซั่นใหม่น่ากลัวครับ สำหรับนิวคาสเซิล แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับนี่คืออีกหนึ่ง หมุดหมายสำคัญครับของโลกลูกหนังครับที่ เราได้เห็นสโมสรฟุตบอลทีมหนึ่งครับ มีเจ้าของ ที่ร่ำรวยในระดับ สามแสนล้านปอนด์ และก็มาแบบว่า ทุรักทุเลอยู่พอสมควร แต่สุดท้ายก็ทำได้ หลังจากนี้คือช่วงเวลาหอมหวานฮันนีมูนของทูนอาร์มี่เลยครับแต่มันจะไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะอันนั้นอีกเรื่องเลยนะครับ เพราะว่ากว่าที่คุณจะไต่ขึ้นไปเนี่ย เงิน เป็นส่วนสำคัญครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะคุณแหงนหน้าขึ้นไป คุณก็ยังมีเต็มไปหมดเลยฮะแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแมนยูเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์เลสเตอร์เอเวอร์ตันแล้วแต่เอเวอเรสต์แฮมได้หมดครับ คุณต้องปีนขึ้นไปอ่ะนะ ซึ่งมันจะประสบความสำเร็จในช่วงไหนอันนี้ไม่มีใครรู้ แต่ก็หวังว่า สีสันของพรีเมียร์ลีกจะถูกพูดถึง ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ โดยเฉพาะในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ เตรียมเสพข่าวกันอย่างสนุกสนาน <laughs> อย่างแน่นอน ยินดีกับนิวคาสเซิลด้วยครับยินดีกับแฟนๆสาริกาดงด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะก็สู้ในสนามนี่แหละอะว่ากันไป ยังไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากๆครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะกดด้วยนะครับปึ้งนิดเดียวนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ